สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ผมจะมี Chrome Extension อีกตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ ก็ สำหรับคนที่ เวลาเล่นเว็บแล้วก็ขี้เกียจเห็น พวกโฆษณานะครับ อย่าง จะมีตัวอย่างดูพวก โฆษณาพวกนี้นะครับ พวก ที่ชอบขึ้นมาวิบวับวิบวับให้เราเห็น โฆษณาอะไร กระเบื้องฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะฮะ โทรศัพท์นี้ ก็บางครั้งเนี่ย เราเปิดเว็บเข้ามาก็จะ ส่วนหนึ่งจะทำให้ เว็บโหลดช้าด้วยเนาะแล้วก็อีกอย่างก็ มันเกะกะสายตาเนาะ ก็จะมี Google Chrome Extension ตัวหนึ่งที่ จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ได้ก็คือ ตัวนี้นะครับ Adblock Plus เนาะลองไป search ใน Google Chrome Web Store ดู ก็เจอแล้วก็ ลองติดตั้งดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เว็บตัวนี้เป็นเว็บตัวอย่างเนาะ ก็ตอนนี้ก็ หลายคนก็จะเห็นว่ามันมีโฆษณาเยอะแยะ มากมาย ก็ ตัว extension ตัวนี้มันก็จะ จัดการได้แต่ ก็ไม่ทั้งหมด นะก็ไม่ทั้งหมดต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง ผม จะลอง enable ก่อนเนาะ เขาก็จะ ปิดโฆษณาตรงหัวนี้ไป ได้เนาะ แล้วก็ด้านซ้าย ส่วนด้านขวาก็ยังมีอยู่นะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ได้ไม่ทั้งหมดเนาะแล้วก็พวก ฟิวเจอร์บอร์ดเนาะกับกระเบื้องอะไรพวกนี้ก็หายไป ครับ ก็ส่วนหนึ่งก็จะทำให้เว็บเราโหลดไวขึ้นแล้วก็ ไม่รกหูรกตา ยังไงก็ลอง รับไปใช้ดูแล้วกันนะครับ อาจจะช่วยได้ไม่มากแต่ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ ก็ยังไงลองไปใช้ดู ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ